ครับ สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนานนะ วันนี้ก็ทักทายกันอีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน ก็ยังรับสอนวายสายไฟนะ วายสายไฟเครื่องยนต์ ซ่อมโอฮอนเกียร์ออโต้ แต่ว่าช่วงนี้มันก็ธรรมดาตามเศรษฐกิจโลกนะครับ ก็เงียบเหงากันไปนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจารย์ก็ยังว่างๆอยู่ใครที่สนใจที่จะเรียนวายสายไฟนะครับ วายสายไฟเครื่องยนต์ หรือซ่อมโอฮอนเกียร์ออโต้ซึ่งเป็นงานแขนงใหม่ที่เกิดขึ้น จริงๆมันก็ไม่ใหม่แล้วเขาซ่อมกันมานานแล้วเกียร์ออโต้นะครับ ก็จะสอนให้ทั้งสี่ค่ายเลยโตโยต้าฮอนด้ามิตซูนิสสันนะวายสายไฟก็เช่นเดียวกัน ซ่อมเกียร์ออโต้ก็มีสอน ซี วี ที ให้ด้วยนะครับ เกียร์ ซี วี ที เพราะฉะนั้นถ้าสนใจอยากจะเรียนนะครับ วายสายไฟหรือซ่อมโอฮอนเกียร์ออโต้ก็ทักกันมานะครับ อันนี้ให้ดูเป็นพวกเครื่องที่ใช้วายสายไฟตัวนี้ สอง เจ แซด จี อี วี วี ที ไอ นะตัวนี้เป็นของตัวนี้นะ เป็นตัวลิโต้นะครับนะอันนี้ก็เชิญชวนนะ ถ้าสนใจที่จะเรียนวายสายไฟนะครับ จากประสบการณ์ที่สอนมา ยี่สิบ กว่าปีนะของอาจารย์ wisit boonsom นะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า ทวนอีกทีนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า หรือจะไปเยี่ยมชมในเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ดูเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มากหน้าหลายตา ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของอาจารย์ ดับเบิลยู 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 ดอท wiring-jz dot com หรือถ้านึกไม่ออกก็พิมพ์ใน Google ครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์วิสิทธิ์สิทธินะครับ อาจารย์วิสิทธิ์สอนวายสายไฟใน Google นะครับ ก็จะไปพบอาจารย์ได้ ตรงนั้นก็เปิดลิงก์ไปที่เว็บไซต์ได้ หรือใครอยากจะไปหาพวกพรรคพวกเพื่อนฝูงก็เข้าไปดูนะสำหรับคลิปนี้สั้นๆ เอาไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมพบกันนะครับ